Good evening ค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลนะคะ มาใช้ลายอยู่แถวพัทยานะคะ ตอนนี้เย็นย่ำมาทำอะไรกันแถวนี้คะ ตอนนี้ก็อยู่ที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์นะคะ มานี่ค่ะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอวันพระค่อยทำบุญ แต่ว่าวันนี้เป็นเหตุปัจจัยนะคะ มาดามเนี่ยทำบุญมาตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่ถวายภัตตาหารนะคะ ชำระหนี้สงฆ์ให้ทานสารพัดแล้วก็มีพี่ไข่ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็ปิดจบวันดีๆแบบนี้วันสวยๆมาแบบนี้ค่ะ ฝนกำลังโปรยปลายเลยนะคะ ก็ มาทำบุญบริจาคโลงศพกันนะคะ แล้วก็ ผ้าขาวห่อศพนะคะ ให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ แล้วก็ ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ทำบุญโลงศพทำบุญผ้าขาวห่อศพนะอ่าค่ะ รับบุญรับกุศลกันให้ทั่วหน้าค่ะ ให้กับผีไม่มีญาตินะคะ บุญของอาจารย์นะคะ ของข้าพเจ้าสำเร็จแล้วอุทิศให้กับ อ่า ผีไม่มีญาตินะคะศพไร้ญาติทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ตามความเชื่อของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนศาสนาใดอย่างไรนะคะ ขอแค่คุณมีใจ เป็นนักบุญนะคะ เป็นคนใจบุญ เราก็จะได้ในสิ่งที่เรา ศรัทธาและเชื่อตามนั้น นะคะอ่ะฝนกำลังลงเลยนะคะ อ่าวันนั้นก็ ตรงมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ตรงนี้ก็อยู่ตรงนาเกลือนะคะ คนที่อยู่แถวนี้หรือเป็นชาวเมืองพัทยาเนี่ยนะคะก็ทราบดีนะคะ ว่าตรงนี้ก็ทำอะไรกันนะคะ ก็เป็นที่เดียวกับที่มาดามมา อ่าเป็นโรงเจนะคะ เป็นเทศกาลกินเจนะคะ ของเมืองพัทยาเลยนะคะอ่าสวยงามนะคะ อยู่ชั้นบนนะแบบนี้นะคะ อนุโมทนาบุญ โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มาดามแองเจิลผู้หญิงศิวิไลนะคะ แบ่งบุญให้ทุกคนค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ